ให้เรามาที่เมนูเริ่มระบบ ข้อ แปด ครับกำหนดบริษัทใหม่นะครับ ก็คือหน้านี้นะครับ ในการกำหนดบริษัทใหม่นะครับ ผมก็จะอธิบาย สองเคสนะครับ กรณีแรกนะครับ จะเป็น กรณีที่เราได้ตัวโปรแกรม Express นะครับ มาใช้งานเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็กรณีที่สองนะครับ กรณีที่เราไปเป็นพนักงานบริษัท หรือว่าเป็นพนักงานสำนักงานบัญชีใช่ไหมครับ หรือว่าเป็นพนักงานบัญชีสองกรณีนี้นะครับ มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ โอเค งั้นก่อนที่เราจะไปสร้างบริษัทครับ เรามาดูเมนู เบื้องต้นก่อนครับว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับ เมนูตัวแรกนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นเมนูเพิ่มข้อมูลนะครับ เมนูถัดมานะครับ เป็นเมนูแก้ไขข้อมูลนะครับ เมนูถัดมานะครับ รูปรูปถังขยะนะครับ เป็นการลบข้อมูลนะครับ แล้วก็เมนูกากบาทสีแดงตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการยกเลิกข้อมูลนะครับ แล้วก็เมนูตัวนี้นะครับ หน้าตาคล้ายๆแผ่นดิสใช่ไหมครับ จะเป็นการบันทึกข้อมูลนะครับ แล้วก็ลูกศรตัวแรกนะครับ จะเป็นการดูข้อมูล แรกสุดนะครับ ลูกศรถัดมานะครับ ก็จะเป็นการดูข้อมูลก่อนหน้าหน้าปัจจุบันนะครับ ส่วนข้อลูกศรถัดมานะครับ ก็เป็นการดูข้อมูลหลังจากหน้าปัจจุบันนะครับ ส่วนลูกศรตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการดู ข้อมูลหลังสุดเลยนะครับ แล้วก็เครื่องปริ้นสีเหลืองตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการปริ้นแบบฟอร์มต่างๆนะครับ ทั้งใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีนะครับ ใบเสนอราคานะครับ ก็คือ อ่า เครื่องปริ้นสีเหลืองตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่เกือบทุกๆเมนูเลยนะครับ แล้วก็ เมนูสี่ตัวสุดท้ายนี้นะครับ เราจะไม่ได้ใช้นะครับ งั้นต่อมาเรามาสร้างบริษัทกันเลยนะครับ ให้เรานะครับกดมาที่เพิ่มข้อมูลได้เลยนะครับ เพิ่มข้อมูล จากนั้นให้เราลบ ข้อมูลออกนะครับ แล้วเราก็พิมพ์ชื่อบริษัทของเราได้เลยนะครับ บริษัทที่เราจะ ทำการฝึกใช้โปรแกรม Express นะครับ จากเอกสารจริงก็คือบริษัท เอ็น พี ธุรกิจการบัญชีจำกัดนะครับ บริษัท เอ็น พี ธุรกิจการบัญชี จำกัด จากนั้นให้เราใส่ ปีที่เราใช้งานนะครับ ปีปัจจุบันนะครับ ก็คือปี หกสอง นะครับ คือที่เราใส่ปีนะครับ คือเราจะปิด อ่า จะปิดงบการเงินเป็นแต่ละรอบบัญชีนะครับ เราก็จะใส่ อ่า ปีนะครับ ตามรอบบัญชีของมันเลยนะครับ ส่วนเลขหนึ่งข้างหน้านี้นะครับ ก็คือจะเป็นการกำหนดลำดับข้อมูลนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถ้าเราทำงานในสำนักงานบัญชีใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นเลยนะครับ อ่า บริษัทที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นการกำหนด อ่า ลำดับบริษัทหรือว่าห้างหุ้นส่วนนะครับ ในโปรแกรม Express คือชื่อข้อมูลตรงนี้นะครับ เราก็สามารถบันทึกได้ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับ เนาะ โอเค ต่อมานะครับ ให้เรากด Enter นะครับ รหัสผู้ใช้งานนะครับ รหัสผู้ใช้งานนะครับ เราก็จะคงไว้นะครับ ก็คือ Data T นะครับ รหัสผู้ใช้งานนะครับ เกี่ยวข้องหรือมีความสำคัญอย่างไรบ้างนะครับ คือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการกำหนดนะครับ ความปลอดภัยเท่านั้นนะครับ เป็นการกำหนดความปลอดภัยเบื้องต้นนะครับ คือสมมุติ สมมุตินะครับว่า สมมุติว่าเราใช้งานโปรแกรม Express ตัวนี้นะครับ ในสำนักงานบัญชีใช่ไหมครับ แน่นอนว่าสำนักงานบัญชีนะครับ หลายๆที่นะก็จะมีลูกค้าไม่ต่ำกว่า สิบ รายถึง หรือว่ามากกว่านั้นนะครับ สมมุติว่านายกนะครับรับรับผิดชอบในการจัดทำบัญชีห้าบริษัทใช่ไหมครับ ก็สามารถมากำหนดรหัสผู้ใช้งานนะครับของนายกนะครับ โดยให้นายกนะครับ สามารถเห็นข้อมูลนะครับที่ลงท้ายด้วย Data T นะครับ ส่วนนายขนะครับ ก็กำหนดนะครับรหัสเข้าใช้งานนะครับ โดยกำหนดให้นายขนะครับ เห็นข้อมูลนะครับที่ลงท้ายด้วย Data Z นะครับ แน่นอนว่านายขนะครับจะไม่สามารถเห็นข้อมูลที่ลงท้ายด้วยด้วย Data T นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการกำหนดความปลอดภัยเบื้องต้นนะครับ โอเค จากนั้นให้เรากด Enter นะครับ ที่เก็บข้อมูลนะครับที่เก็บข้อมูลตรงนี้นะครับ ผมก็จะแนะนำนะครับ ให้ป้อนเป็นชื่อย่อนะครับ เป็นชื่อย่อนะครับ คือตรงนี้นะครับ ก็จะมีข้อห้ามนะครับที่ทาง Express กำหนดมาให้นะครับ ว่ามีข้อห้ามอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีอยู่หลักๆด้วยกัน สี่ ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับ ห้ามเป็นภาษาไทยนะครับ ห้ามเป็นภาษาภาษาไทยนะครับ ข้อสองนะครับ ห้ามเกิน แปด ตัวอักษรเนาะ ห้ามเกิน แปด ตัวอักษร สาม นะครับ ห้ามเคาะเว้นวรรค แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ห้ามซ้ำกับข้อมูลที่มีอยู่แล้วนะครับ โอเค งั้นตรงนี้เราก็จะ ผม ผมก็จะพิมพ์เป็นชื่อย่อนะครับ ก็คือ เอ็น พี ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ สองห้าหกสอง ก็คือที่เก็บข้อมูลตรงนี้นะครับ เวลาเราบันทึกข้อมูลนะครับ ชื่อตรงนี้นะครับ ก็จะไปสร้างเป็นโฟลเดอร์เก็บข้อมูลให้เรานะครับ จากนั้นให้เรากด enter นะครับ โอเค ก็จะมี ข้อความแบบขึ้นมานะครับ เลือกแหล่งข้อมูลของข้อมูลที่จะดึงมาใช้นะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ดึงจากไฟล์ข้อมูลที่เคยสร้างสำรองไว้ หรือจากไฟล์ข้อมูลตัวอย่างนะครับ ส่วนข้อสองนะครับ คัดลอกข้อมูลจากบริษัทอื่นที่มีอยู่ในเครื่อง อ่างงมี อ่าใครยังงงไหมครับว่าสองตัวนี้แตกต่างกันอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกนะครับ อ่าดึงข้อมูลอ่าดึงจากไฟล์ข้อมูลที่สำรองไว้ หมายความว่า คืออย่างนี้ครับ อ่าโปรแกรม Express นะครับ โปรแกรม Express คือสามารถสำรองข้อมูลได้ นั่นก็หมายความว่าเราสามารถสำรองข้อมูลจากเครื่องคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งใช่ไหมครับ อีกเครื่องหนึ่ง สำรองข้อมูลแล้วมาเซฟไว้ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานอยู่ใช่ไหมครับ จากนั้นเราสามารถกดข้อหนึ่งก็คือดึงจากไฟล์ข้อมูลที่เคยสำรองไว้ เราสามารถสำรองข้อมูลที่เรามาเอามาจากอีกเครื่องหนึ่ง มาใช้งานในโปรแกรมของเราได้ครับ ส่วนข้อสอง ข้อสอง คัดลอกข้อมูลจากบริษัทอื่นที่มีอยู่ในเครื่อง นั่นก็หมายความว่าเราจะดึง ไฟล์ข้อมูลจากข้างนอกไม่ได้ นอกจาก ในโปรแกรมที่เราใช้งานอยู่ ปกติส่วน ครั้งแรกที่เราใช้งานนะครับ เราก็จะดึงข้อมูลที่อยู่ที่มีอยู่ในเครื่องนะครับ ก็คือตัวที่เป็น Z นะครับ ที่เป็นข้อมูล เปล่าของเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ข้อมูลเปล่าเวอร์ชันหนึ่งตัวนี้นะครับ จะเป็นข้อมูลที่ไม่มีการบันทึก หรือว่าการคีย์ข้อมูลอะไรเข้าไปเลยนะครับ จะมีเฉพาะผังบัญชีนะครับ ครั้งแรกนะครับ เราก็จะดึงข้อมูล Z ตัวนี้นะครับ มาใช้งานครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเลือกข้อสองนะครับ แล้วกดตกลง แล้วเลือก Z ครับ ข้อมูลเปล่าเวอร์ชันหนึ่ง โอเค message บอกว่าคัดลอกข้อมูลนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดตกลงนะครับ สร้างบริษัท ใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค ตกลงนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรากดกากบาทสีแดงออกนะครับ เพื่อยกเลิกการ สร้างบริษัท ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะได้ บริษัทที่เราสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นก่อนหน้านี้หรือเปล่าครับที่ผมเกริ่นไว้นะครับว่าในการสร้างบริษัท จะมีอยู่สองกรณีก็คือกรณีที่เราเปิดใช้งานโปรแกรม Express เป็นใช้ครั้งแรกและสองก็คือ การใช้โปรแกรม Express โดยมีข้อมูล เก่าอยู่แล้ว ก็คือตอน เมื่อกี้ครับที่ขึ้นอตอนที่เรากด Enter ใช่ไหมครับหลังจากที่เรา คีย์ที่เก็บข้อมูลใช่ไหมครับ ที่บอกว่าดึงข้อมูลสำรองนะครับที่ ที่อยู่นอก นอกโปรแกรม ก็คือข้อมูลที่เราสำรองไว้นะครับจากข้างนอกจะเอาเข้ามาใช้ในตัวโปรแกรม แล้วก็ข้อสองใช่ไหมครับที่บอกว่าดึงข้อมูล ที่มีอยู่ในเครื่อง ก็ตามที่ผมบอกครับว่าถ้าเราใช้โปรแกรมครั้งแรกนะครับ ให้เราดึงข้อมูลนะครับ ที่เป็นข้อมูลเปล่าก็คือ Z นะครับ ครั้งแรกนะครับให้เราดึงข้อมูลเปล่าเวอร์ชันหนึ่ง เพื่อเอาผังบัญชีนะครับมาใช้ นะครับ ส่วน สองครับถ้าเราใช้ โปรแกรม Express หรือว่าธุรกิจหรือว่าบริษัทของเรานะครับมีการใช้โปรแกรม Express มาแล้วนะครับมีการปิดงบ เป็นรอบบัญชีนะครับ เราก็สามารถเลือกนะครับ เลือกอ ข้อมูลนะครับ ที่เป็น ปีก่อนนะครับ สามารถดึงมาใช้เพื่อเป็นฐานข้อมูลนะครับ เอามาใช้บันทึกข้อมูลในปีปัจจุบันนะครับแต่ว่าเราก็จะไปทำการลบข้อมูลการลงบัญชีการคีย์ข้อมูลต่างๆของปีที่แล้วออกนะครับ โอเคการสร้างข้อมูลก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นให้เรากดกากบาทออกได้เลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ หลังจากที่เราสร้างบริษัทใหม่ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับเราก็กำหนดที่เก็บข้อมูลเป็น เอ็น พี สองห้าหกสอง ใช่ไหมครับ ดูให้เรามาดูที่เก็บข้อมูลตรงนี้นะครับ ไดรฟ์ C Program Files นะครับ Express D นะครับแล้วก็ เอ็น พี สองห้าหกสอง นะครับอันนี้เป็นชื่อโฟลเดอร์นะครับที่เราเก็บข้อมูลไว้นะครับ โอเคต่อมาเราจะมาตั้งค่า ตั้งค่านะครับหลังจากที่เราสร้างบริษัทเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่เริ่มระบบนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ แล้วก็ หนึ่งนะครับรายละเอียดกิจการ กดเข้ามาเลยนะครับ ชื่อบริษัท ที่อยู่นะครับ ชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษ หมายเลขโทรศัพท์ประเภทกิจการ เลขนิติบุคคล เลขทะเบียนการค้า คือในหน้านี้นะครับ ให้เราครับดูจากเอกสาร ตัวที่เราปริ้นออกมาจากเว็บกรมพัฒน์ได้เลยนะครับ หรือว่าดูจากหนังสือรับรองนะครับ ที่เราได้มาตอนที่เราไปจดเปิดกิจการนะครับ เอามากรอกในหน้านี้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับให้เรากดแก้ไขข้อมูลนะครับ แล้วก็ ใส่เป็นชื่อ บริษัทนะครับ ที่เราจะทำการ ฝึกใช้งานครับ บริษัท เอ็น พี ธุรกิจการบัญชีนะครับ ส่วน ที่อยู่นะครับ ก็ละ ฐานที่เข้าใจเนาะว่าเราต้องแก้ตามเอกสาร นะครับ ส่วนชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ถ้า เราต้องการข้อมูลที่เป็น ภาษาอังกฤษนะครับ เราก็ กรอกข้อมูล ชื่อภาษาอังกฤษเข้าไปได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ส่วนประเภทกิจการนะครับ ประเภทกิจการให้เราเลือกเป็นนิติบุคคลนะครับ แล้วก็เลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะครับ เราก็ดูจาก ข้อมูลเอกสารได้เลยนะครับ สาขานะครับ เราไม่มีสาขานะครับ เราก็ใส่เป็นศูนย์ครับ คือสาขาสำนักงานใหญ่นะครับ ส่วนเลขทะเบียนการค้านะครับ คือแต่ก่อน แต่ก่อนมันจะมีเลขทะเบียนการค้าให้เราใช่ไหมครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราจะใช้เลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะครับ จะเป็นเลขเดียวกันเลยนะครับ ให้เราใส่ เหมือนกันเลยครับ กับเลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะครับ จากนั้นให้เรากดบันทึกข้อมูลได้เลยนะครับ ยืนยัน ตกลงนะครับ คือข้อมูลตรงนี้นะครับ เวลาเราไปเปิด บิลนะครับ ไปเปิดบิลต่างๆนะครับ มันก็จะดึงข้อมูลจากตรงนี้นะครับ อย่างเช่นการเปิดบิลขายใช่ไหมครับ ก็จะดึงข้อมูลตรงนี้นะครับ ไปไว้บนหัวกระดาษ จากนั้นให้เรากดกากบาทออกได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมา กำหนดตารางข้อมูลนะครับ ตารางข้อมูล เดี๋ยวผมจะเข้ามาดูที่หน่วยนับ จริงๆอ่ะ เมื่อเราทำธุรกิจ อะไรสักอย่างเนาะ เราก็สามารถเข้ามากรอกข้อมูลนะครับ ให้สอดคล้องกับธุรกิจเราได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มหน่วยนับนะครับ เราก็สามารถกด กดเพิ่มได้เลย เป็นการเพิ่มปกติครับ เพิ่มเสร็จแล้วก็กดเซฟ นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามาที่ อื่นๆนะครับ เมนูอื่นๆนะครับ แล้วก็ข้อห้านะครับ เปิดแฟ้มข้อมูลใหม่ ก็คือหน้านี้นะครับ เปิดแฟ้มข้อมูลใหม่ เปิดแฟ้มข้อมูลใหม่นี้คืออะไรนะครับ ผมก็จะบอกอย่างนี้นะครับ กรณีที่เราสร้างบริษัทใหม่ขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วเราก็ คัดลอกข้อมูล อ่า อย่างเช่นเราคัดลอกข้อมูลที่มีอยู่ในเครื่อง นะครับ ที่มี ข้อมูลที่มีอยู่ในเครื่องใช่ไหมครับ ก็จะมีการ ลงบัญชีใช่ไหมครับ บันทึกข้อมูลทั้งปีของปีที่แล้วมาใช่ไหมครับ จากนั้นนะครับ เราจะมา เราก็จะเอาข้อมูลของปีที่แล้วใช่ไหมครับ มาเป็นฐานข้อมูลของปีนี้นะครับ แน่นอนว่าฐานข้อมูลเราต้องใช้นะครับ ส่วนที่เราไม่ใช้นะครับก็คือ อ่า จะเป็นการบันทึกข้อมูลของปีที่แล้วนะครับ ทั้ง อ่า เป็นทั้งเมนูอัตโนมัติ และก็การบันทึกบัญชีที่ อ่า สมุดรายวันเลยนะครับ เราจะไม่ใช้ การบันทึกข้อมูลของปีก่อนนะครับ แต่ว่าเราจะใช้เฉพาะ ฐานข้อมูลนะครับ ของปีที่แล้วเท่านั้นนะครับ จากนั้นนะครับให้เรา ติ๊กนะครับ ติ๊กข้อมูลนะครับ ที่เป็นยอดยกมา แล้วก็สมุดรายวัน อันนี้ อันนี้นะครับก็ กรณีที่เราติ๊กสองช่องนี้นะครับ กรณีที่ เรามีการใช้โปรแกรม Express มาแล้วนะครับ หมายความว่า ปีที่แล้วนะครับ เราก็มีการใช้ Express ใช่ไหมครับ มีการบันทึกบัญชี การโอนปิด การปิดงบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ โอนปิดบัญชีเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็สำรองข้อมูลจากปีที่แล้วนะครับ เอามาใช้เป็นปีปัจจุบัน แต่ว่าเราจะใช้เฉพาะตัวที่เป็นฐานข้อมูล ส่วนที่เราไม่ใช้ก็คือการบันทึกบัญชีบันทึกข้อมูลใช่ไหมครับ ทั้งปีของปีที่แล้ว ก็คือสองตัวนี้ครับ ก็จะเป็นตัวที่เป็นยอดยกมา ยอดยกมาทั้งหมดนะครับ ที่เราจะไม่ใช้ แล้วก็ตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็น รายการรายวันของตัวระบบ ก็คือการบันทึกข้อมูล ทั้งเมนูซื้อขาย จ่ายรับเงินเมนูอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ รวมถึง การบันทึกมือด้วยนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ตั้งแต่ทะเบียนลูกค้านะครับ จนถึง รายการทรัพย์สินเราจะไม่ติ๊กนะครับ ถ้าเราติ๊กข้างหน้านะครับ แสดงว่าเราต้องการลบข้อมูลตัวนั้นนะครับ ถ้าเราลบแล้วนะครับ จะไม่สามารถกู้คืนได้เลยนะครับ ส่วนกรณีที่สองก็คือถ้าเราใช้โปรแกรม Express เป็นครั้งแรกนะครับ เป็นครั้งแรก เราก็ไม่ต้องติ๊กเหมือนกันครับ เพราะว่าจำได้ไหมครับ ข้อมูล Z เมื่อกี้นะครับ จะไม่มีการบันทึก ข้อมูลไว้ใช่ไหมครับ จะมีเฉพาะผังบัญชีเท่านั้น ดังนั้นให้เรากดตกลงครับ เพื่อ ยืนยันนะครับ ให้ล้างข้อมูลทิ้งนะครับ ถ้าเราทดสอบดีแล้วนะครับ ให้ป้อน yes เข้าไปเพื่อยืนยัน ให้ล้างข้อมูลที่ติ๊กที่เลือกไว้นะครับ เราใส่ yes จากนั้นเรากดตกลงนะครับ โอเค ตัวต่อมานะครับที่เราต้องกำหนดนะครับ ก็คือ การกำหนด รอบบัญชีนะครับ มาที่เริ่มระบบนะครับ แล้วก็กำหนดรอบบัญชีข้อสามนะครับ คือบริษัท Express นะครับ เขาจะให้รอบบัญชีเรามาสองรอบนะครับ ก็คือปีปัจจุบันนะครับ กับปีถัดไปนะครับ ปีปัจจุบันที่เราจะบันทึกการใช้งานโปรแกรม Express นะครับ ก็คือปี หกสอง นะครับ ให้เรากดแก้ไขข้อมูลเลยนะครับ ใส่เป็นต้นปีนะครับ ก็คือวันที่ หนึ่ง เดือนหนึ่ง สองห้าหกสอง แล้วกด Enter ครับ โปรแกรมนะครับก็จะรัน วันที่ให้เราอัตโนมัตินะครับ เป็นปี หกสอง แล้วก็ปี หกสาม นะครับ จากนั้นให้เรากด เซฟได้เลยครับ โอเค อันนี้ก็คือตัวหลักๆที่เราต้องมาทำการตั้งค่านะครับ ส่วนการตั้งค่าอื่นๆนะครับ บริษัท Express นะครับ ก็ได้ตั้งค่าให้เราที่เป็นแบบสากลให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็สามารถ เอาเอกสารนะครับ มาบันทึกบัญชี ได้เลยนะครับ